อ่าสวัสดีครับพบผมนะครับในเกม CookieRun Tower of Adventure นะครับวันนี้นะครับมีเอ่อมีโหมดใหม่นะครับ Tower Relay มานะครับศึกการต่อสู้แบบ Relay เมื่อขึ้นไปชั้นสูงสุดนะครับมีทางเหล็กอะไรก็ไม่รู้ด้วยนะครับมีของทองนะครับก็ New Cookie Skin นะครับเริ่มกิจกรรมเลือกสุ่มนะครับของ skin นะครับสำหรับพ่อมดกับนักมวยและนอกนั้นก็เดิม A song for you นะมีกิจกรรมใหม่เอ้ยใช่ กิจกรรมโหมดฝึกนะครับมีของพริกกับของพริกป่นนะครับแล้วก็โหมดเลดคุกกี้โอ๊กนะครับที่มาใหม่นะกิจกรรมสงกรานต์โอเคไม่มีอะไรอ่าเพิ่ม skin นะสอง skin นะฮะของพริกป่นกับพ่อมดนะครับแล้วก็เปิดโหมด Tower Relay นะครับแล้วก็เนื้อเรื่องให้ตรวจพบอ๋อยังไม่ได้เพิ่มขึ้นมาโอเคการฝึกคุกกี้มีสองตัวใหม่ก็นั่นแหละเออพริกกับพริกป่นนะฮะเดี๋ยวทำของก่อนนะแป๊บนึงโจ๊ะมาเรียบร้อยไหนเราไปดูกิวเราสิ เอ้ยโอ้โหเดี๋ยวไม่ได้มาช่วยแล้วนะเฮ้ยเอ้ยลืมกดอันสุดท้ายโอ้ชิตทางมันเก่งมากครับทุกคนเก่งมากเก่งมากโอ้คำสั่งอันนั้นเหรอเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวเราค่อยมาลุยนะฮะเราสุ่มไหมสุ่มร้อยสองร้อยสุ่มสองร้อยมีของอะไรเราพอสุ่มไหมคืออย่างนี้ฮะเหรียญสุ่มไอ้ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการสุ่มนะเพราะงั้นมันก็ใช้ได้กันนะเราเราไปสุ่มก่อนเรามาดูภารกิจหลักๆก็เช็คชื่อใหม่กินสุดเทนอกนั้นก็ไม่มีอะไรตอนแรกนึกว่าจะเป็นตัวใหม่ครับแต่ว่าไม่ใช่นะครับมารอดูกันอีกทีนะเออแต่ว่าเป็นตัวจิ้งจอกนั่นแหละนะครับตัวใหม่ดูนี่อ๋อสุ่มเหมือนเดิมมีสองอันครับเวทมนต์ศูนย์แอนหนึ่งนี่แม่งเท่ว่ะมันเท่เหลือเกินแต่ว่าแต่ว่ามันไม่มีไม่แจกไม่แจกก็ไม่มีน้องไม่แจกก็ไม่มีซึมไปน้องไอ้เหี้ยอะไรวะคือมันแจกยากมากตอนแรกเห็นแจกเยอะนะสงสัยเห็นคนมีกินแบบง่ายเกินไปก็เลยเอาออกซาเลยไงเออตอนนี้กี่โมงแล้วแหมพระเจ้าอีกนิดเดียวมันก็นั้นแล้วนี่แป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวลุยก่อนกินของกล้วยก่อนนะแป๊บอ่ะเรียบร้อยผมเคลียร์ไปหมดแล้วพอดีจะเอาอาวุธอ่าของตัวนี้ก็เลยเล่นตัวนี้ ก็นะครับ เห็นไหมมี สี่สิบแปด กล่องไปอีกสี่ สี่กล่องใหญ่นะ แต่ว่าผมยังไม่เปิดนะ เดี๋ยวรอไปเปิด ตัวใหม่มานู่นเลยนะครับ ไม่รู้ คิดว่าไม่ ไม่หรอก มันไม่หายหรอก เชื่อผมเถอะ เออ นะ ไม่หายหรอก บ้าหรือเปล่า อ่ะ เรามาเล่น Power Bubble เลย โอ้โห ดูดิ ให้ชุดด้วยว่ะ อ่ะ โบนัสดาว ได้รับตามทางชาร์ตอยู่ ทีมที่เหลือสามารถชนะกับหลายทีมได้หรอ สถิติ ทางการรีเซ็ตชั้นหนึ่ง เราสามารถรีเซ็ตต้นจากชั้นได้ ลองดูซิ เคลียร์ด้วยการเอาชนะเหล่า monster ก่อนที่เกจจะหมด เกจจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเมื่อเก็บ potion เวลา เกจหมดก็ใช้ฮึดสุดท้ายออกจะมีแบบ danger สุดท้ายนะครับ เมื่อเปิดใช้ฮึดสุดท้ายเนี่ย ก็เพิ่มขึ้นเต็มอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าก็จะลดเร็วกว่าเดิม โอเค หากมีทีมที่สามารถใช้ได้เหลืออยู่ก็สามารถใช้ได้ด้วย ต่อไปที่จุดที่พลังหมดได้ ยังไงอ่ะ มันเป็นแบ่งเป็นหลายแถทีต่ออาโอ้โห easy ไหนขอลองดูดิ เดี๋ยวเราลองตัวนี้กันไปก่อนเลยดีกว่านะครับ แล้วเราก็จะเอาใหม่ใหม่เฮ้ยแต่มันยิงเร็วนะเว้ย มัน burst damage ได้รวดเร็วมาก แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับว่ามันเป็นยังไง เราเราเอาตัวที่แบบ splash splash damage หน่อยนิดนึงนะครับ splash splash หน่อย splash หน่อย อันนี้ผมจะเอา damage ไปนะครับ ไปเลยโกอะ ลอง challenge ดูดิ ธาตุเดียวกันโจมตีจะได้ point โจมตีธาตุด้วยเหรอ แล้วเราจะดูยังไง เฮ้ย มาแล้ว มา เราเน้นเคลียร์ก่อน เราเน้นใช้เคลียร์ ไม่มีนะ ไม่มีอะไร เอ้ย โดนหมดว่ะ ยังไม่มีอะไร เฮ้ย เอ้ย เรา เดี๋ยว เราเดินผ่านไปได้ไงวะนะ What โป้งนะ บอง บอง เนี่ยแหละ ของจริงของเนี่ย ไป ตัดให้มันหมด ไป แดดเอ้ยมีเวลาอยู่โอ้โห แล้วรอบแรกเราลืมไง ปาบบุ๋มโดนหมดฮะปาบปาบเป็นไง damage โคตรแรงอ่ะใช่ป่ะ อืมหมาล่ามันต้องอย่างนี้ damage ก็แรงเฮ้ยไม่ทัน บ้องเดียวท่านเลยครับสี่หมื่น <laughs> บอกเลย พอสุด เฮ้ย อันนี้ไม่มาอันนี้ไม่มาโอเคฟาดไปก่อนพวกนี้พวกคีพวกคีพวกคีเราฟาดฟาดธรรมดา damage เราเยอะอยู่เรากวาดเป็นวงกว้างฮะเรากวาดหมุนเป็นวงกว้างรา ขึ้นมา บ้องเดียวอยู่บ้องเดียวผมเอาอยู่ครับน้อง ไอ้นี่ไม่ได้ ตายโอ้โหไม่ตายวะ โดนโดนโดนเออหมดแล้วไปเรารีบไป อืม ไปถึงสี่ นี่ระบบ easy เราได้ของแล้ว อ่ะ อ๋อเคลียร์นี่เป็น normal มอนที่เกิดขึ้นจำนวนที่ปมอนที่มีความสามารถในการเพิ่มจำนวน ด้วยเหรออ่ะนี่โอ้ฟรี โอเค ปกติสามใบเป็นเก้าร้อยลดลง ก็น่าสนใจ เอ๊ะ ดีดิวะ ซื้อ ก็เหมือนซื้อไปตุนไว้ครับซื้อไปเลยนะ ผู้ชม ทีมหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะเรามันก็ไม่ได้ขึ้นเนาะมันก็ยังเป็นหนึ่งอ่ะ กำจัด monster ต่อเนื่องรวดเร็วในช่วงฮึดสุดท้ายเพิ่มเกรดดูเลย ไม่รู้เราจะเอาโซ พวกนี้แหละไปอยู่แล้ว เพราะว่ามันเอาไว้เคลียร์มอนกับตัวหนึ่งไว้เคลียร์แบบ แบบเยอะๆเออเข้าใจปะ เออ บ้องเดียว <laughs> บ้องเดียวนั่นแหละ มอนน้อยๆแบบว่าเราเราก็ใช้อย่างนี้ไปก่อน ถ้ามอนเยอะเราใช้แบบไอ้นี่ตีธรรมดากว่าเลย หมาล่าโคตรดีนะ โอ้ยโดนดันโดนดัน ช้านะช้านะอย่างนี้ อันนี้ก็ยังไม่มาโอ้ยบ้องไม่ตาย ไม่คิดเลยเฮ้ย โดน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 ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ อะไรวะ มาลงมา โดดปุ๊บมาปุ๊บ บ้องเดียวครับสี่ พวกนี้ จับจอกปุ๊บไป เอ้าไม่ยืนอยู่ในวง ไปแล้ว ดีที่ช่วงแรกๆมันพลาดได้นะ อึ๊บ ไอตัวนี้ ปองโอ้ยไม่ตาย หมุนก่อนขอหมุนก่อน โย เออ เอ้าหมดแล้วโอ้โหว่าจะยาก ว่าเออ ในนี้ไม่มีอะไรเราอันนั้นละเรารู้ละ ปึ๊บมาเสร็จ แล้วก็บองโอ้โหสาม เอ้ยลากลากเลยเพิ่มจำนวนไอ้นี่มันเพิ่มจำนวนเนาะ โอเค ชั้นหกแล้วเนาะ ปึ๊บ หมุนเลย อ่ะ เฮ้ย ไป โอ้เดินตกสังงานนะ ไปเลย อ๋อค่ะ เฮ้ยเพิ่มจำนวนงั้นต้องปอง <laughs> damage บองแม่งโคตรแรงนะ ทุกคน สุดยอด ไปเลยตัวนี้ ไม่ไหวจะเคลียร์ตัวเนี้ย น่าเบื่อมาก เพราะมันช็อตไฟฟ้ามันรัวๆเลย มา บอลเข้ามา ยิงกันยิงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยหมุนน้อง เฮ้ยโอ้โหน่าจะฟาดอีกตัวนึงแต่ไอ้กระจอกอยู่พวกนี้ ไอ้นี่แรงไอ้นี่แรง โอเค จบป่ะจบนะเออเนาะ ไม่ยากนะเนี่ย เออ พอดีพอดีมันมีแค่นี้เราก็เลยเล่นมันเยอะๆหน่อยเนาะเออ ไปหนูมอนเกียร์ monster ที่มีสามารถใช้ในการเรียกโดนปรากฏตัวแล้ว แล้วแต่มันจะปรากฏละครับ สองพันห้า มันมีแต่อันคุ้มนะ แล้วคุ้มแล้วก็ซื้อซื้อ ซื้อให้หมดซื้อให้หมดเพราะยังไงเราก็ใช้นะครับ ก็เชียร์ซื้อไปเลยนะครับ นี่ผมยังไม่ปลดล็อกอันที่สองเลยเนี่ยอะไรวะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวอันแรกปลดล็อกที่สองแล้วผมไปเล่นเองนะครับ เออ เนี่ย ไหน วีใครกล้าวะเดี๋ยวต้องผมต้องใช้เมาส์ละ โอ้เอ้า ยิงมั่วเลย โอ้โหเปลืองมากเฮ้ยอะไร <laughs> มันมีตัวตามด้วยเหรอ ไม่เคยพบไม่เคยเห็นไม่เคยเจอน้อง ป๋อง ไอ้นี่มันก็เดิน ขึ้นเลยนี่ เฮ้ย เอาว่ะมันเริ่มยากจริง ตัดมันเลยน้อง ไป เว้ยทำไมมันแดด มาหมุน แล้วก็ตีหนึ่งทีแล้วก็บ้องครับแล้วก็วางไฟ ไม่ตายด้วยโอเค ขอบคุณมาก มาหลอกล้านไม่อยู่เลย บ้องเลยตัวนี้มันตายยากตัวไหนตายยากก็บ้องนะ แดดไป เฮ้เข้าเลย เฮ้ย อืม บ้องบ้องก่อน ไปเพิ่มจำนวนนี่หว่า เออเลือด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  มาหมุนตรงนี้ บ้อง อย่ามาชนกูรู้ Let's go เราต้องรีบเร่ง แข่งกับความเร็วไอ้น้อง บ้องหนึ่งทีโอ้ย เดือดเหรอเดือดเหรอเราเดือดเหรอ <laughs> เราเดือดเหรอวะ ให้ทายเลย เดือดนะก็ เดี๋ยวจะเย็น ปึ๊บ หมาหมุน หมุน เฮ้ยพวกนี้ จะยิงอะไรข้างบนอีกนานไหมเอาเฮ้ยตายแล้วเหรอ บ้าจริง เสียเวลา บ้องรอบ้องตอนเลือดหมดเนาะ เอา บ้องตัวนี้แหละ ปึ๊บ โอเค เฮ้ย อย่างนี้ต้องเอ้ยอย่าเรียกไปทางนู้นดี โอ้ตาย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  โลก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  โลกมันโลก โป๊ะเข้าไปเลย ฝั่งหนึ่งนี่ เราจัดการเอง อุ้ย เกือบหลบไม่ทัน โอเค งั้นนี่ตุยนะ พลบีเราตุยนะ เดี๋ยวขอให้บ้องมาขอให้บ้องทันน้อง อือ เฮ้ย อุ้ย เดี๋ยวมากิ้งแถวนี้น้อง นี่ โอเค ตายแล้ว มา คือ ฟ้องหน่อยเดี๋ยวมันไม่เจ็บ โอเคทุกที่เดี๋ยวเราเปลี่ยนก่อนคาราบีไว้ไว้จัดการตัวที่แบบโหดๆหน่อย นี่แหละใกล้โหดละหมุนก่อนโลพวกนี้เยอะ อืม นี่เราก็ใช้นี่เลยครับนี่เลย เฮ้ย ไอ้นี่ตายยากครับไอ้นี่ตายยากก็ต้องตาย เอาหมดแล้ว สวย มีชั้นหนึ่งแล้ววะ เดี๋ยวจบตรงนี้ก็พอนะฮะ จะนานเกินไป อืม วันนี้แบบจุใจในการแบบลุยมากอะ ฟ้องเลยเฮ้ย แล้วผมลืมคิดไงว่ามันต้องมีหิว เอ๊ะ ฟ้องก่อน เดี๋ยวผมนี่ตายยาก เอ๊ะ เอาอะเริ่มไม่ทันละ เริ่มไม่ทันละดูส่ง แดนออกมาแล้วบ้องหนึ่งที โอ้ มาอย่างนี้ ลงโอเคปึ๊บ ไป เฮ้ย อืม เฮ้ยมันมันมันขับยากจังวะเมื่อกี้ อยู่มันก็ คาอยู่ก็คา เฮ้ยอย่าโอ้โห เงย ไม่พอแล้ว มาแล้วฮึดสุดท้ายมาแล้ว โอ้ย โอ้ย เออ เฮ้ยฮึดสุดท้ายเอาได้ไหมได้วะ ได้อยู่ ชั้นสิบสองอ่ะได้ถึงแค่นี้แหละฮะ อือตาย เรียบร้อยไปไม่ถึงสิบหกน้อง ไม่เร็วพอว่ะ ก็ได้เยอะนะเนี่ยได้ตึงพอสมควรเลยนะ อ่า ง่ายๆ ไปแล้วตัวดีเราสามตัวไปแล้ว ไม่คิดหน้าไม่คิดหลังก็อย่างนี้ครับน้อง <laughs> เย่เลยสิ อ๋อ ง่ายๆฮะ ก็ตั้งแต่หนึ่งเราก็เรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ เริ่มรู้แหละ หลังจากที่ไม่ได้ดูอะไรมาเลยนะครับ ก็เริ่มรู้แล้วว่าปึ๊บตัวแรกแบบทีมแรกหมดไปเวลาหมดก็ตายไป ก็ทีนี้ก็มาเป็นทีมที่สองต่อนะครับ ก็เรื่อยๆเรียงนะ เออ ก็อาจจะเพิ่มแบบฟอร์ไปเรื่อยๆแบบ หกยี่หกยี่ห้าอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็คงจะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็แบบว่า บางทีก็อาจจะต้องถึงห้าทีมอะไรเงี้ยนะครับ ง่ายๆคือมันก็อยากให้เราใช้แบบตัวละครที่เยอะที่สุดอะไร ครับก็ไปการไปเปลี่ยนไปปรับกันเอาเองนะครับว่าเพราะว่าผมใช้เอ่อ พระกับไอ้ อ่ะ หมาล่าแล้วนะครับ ว่ามันของตัวนี้มันเอาไว้แบบเคลียร์มอนแบบเยอะดีนะ เพราะงั้นถ้าผมเริ่มคราวใหม่เนี่ย ผมก็อาจจะเอาแบบพระไปดูแล้วทีนี้พอทีมสองก็ค่อยเอาเป็น อ่าหมาล่าไป เพราะมันจะช่วยแบบว่าแบบ เพิ่มขึ้นนะครับ อ่ะ โอเคก็ประมาณนี้นะ เอ่อ Tower Relay นะครับก็เล่นไปพอสมควรนะครับ นานอยู่เหมือนกัน สำหรับโหมดเดียว โหมดแก้วโอเคมารับของรับตังค์ก่อน โอ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้ ลืมลืมลืมโอ้โหเท่าไหร่เนี่ยโอ้พันหนึ่ง ไงดีอ่ะ เดี๋ยวซื้อนี้ก่อนห้าอัน เออห้าสามสิบห้ามาดีคุ้มมาดีคุ้ม มา ได้สุ่มแล้วโอเคมามันให้มาให้เราซื้อไปดีมาใช้หมดอะ ตอนอะไรอะ อืมใช้หมดเลย มาดูกันนะครับว่า เรา จะได้ไหมแต่จะเอาอยู่เหรอ ไม่เอามั้ง อ่าอีกทีหนึ่งนะแต่ไม่ได้ก็เลวไปแต่ว่า ยังไม่ได้ชอบแบบตัวสองตัวนี้นะเพราะว่า เราไม่ได้เล่นบ่อยเนาะถ้าสมมติว่าตัวอื่นค่อยว่ากัน ไปเลย โขโขวัด โอ้วัดไม่ตึงอย่างนี้ ไปวัดหน้านะครับน้อง เย้ ทอดเกลือเลย โอ้ยลงยัด ปุ่มเลยเดี๋ยวขอสุ่ม ไหนมันก็จะจบอยู่แล้ว เฮ้ยกดผิด มาอันเดียว โอ้ ไม่ม่วงไม่ม่วงเราไม่นอน ไม่ม่วงไม่ม่วงเราไม่นอน ปรากฏไม่ไม่ม่วงให้เลยว่ะโอ้ย ไม่ม่วงเราไม่นอน ม่วงแล้วโอเค ไป เดี๋ยว มาไม่ม่วงเราไม่นอน โอ้ อันนี้ถือว่าม่วงไหมไม่ไม่เกี่ยว เฮ้ย ไม่ว่าใครก็ปราบด้วยกับบองของฉัน บองบองใส่นะแม็กไปเลยแม็กไปเลย พี่ก็ใจร้อนส่งมาให้อีกรอบทำไมอ่ะเนี่ยไงไปสี่ทุ่มไปเลยเป็นไง โอเค วันนี้ก็ขอจบที่ แล้วกันนะครับ ก็อ่านะก็อาจจะมีตัวละครใหม่ก็มารอดูกัน ครับ ตอนนี้ก็บ๊ายบายฮะ Yeah.